สวัสดีครับอยู่กับผมนังคุณครับพร้อมแล้วไปดูกันเลยปิ๊บ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home นะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มเล่นเลยผมเป็นผีนะเอ้ยภูมิ10เอ้าเป็นมาถึงก็เป็นอีนี่เลยมันชื่ออีเบลปะหรือชื่ออะไรวะลาตีลาตีไม่ใช่ลาตี ลาตีแต่ชุดไทยเบลปะ น่าจะหน่องเบลหน่องเบลแหละ ปกป้องพิธีกำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมดโอ้โหนี่คือเกมแรกของผมเลยนะเราจะมาโชว์ไก่กันในเกมแรกนะ โรงพยาบาลร้าง ก็เห็นมีอยู่ด่านเดียวหรือว่ามีหลายด่านไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยเล่นไม่เป็น ก็จากที่ทดสอบเกมที่แล้วก็ยังงงๆอยู่เล่นยังไง โอ้โหพลังโคตรอานุภาพร้ายแรงเฮ้ยทำไมเดินอย่างนี้วะกระตุกปิกกระตุกปิกกระตุก เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนไฟฉายในดิสบายเลย โอ้โห โคตรรุนแรงอ่ะ เฮ้ยแล้วนั่นคืออะไรอ่ะ ผีอะไรถือคัตเตอร์วะเดี๋ยวนะ มันคืออะไรวะเพื่อน โอ้โห ทำลายไว้ก่อนแล้วกันเฮ้ยแล้วคนไปไหนหมดอ่ะ มีผู้หญิงสองผู้ชายสองมียามมีเด็กแว้นแล้วก็ผู้หญิงสองเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเฮลเย่สวัสดีเพื่อนจะวิ่งไปไหนแล้วกูวิ่งไม่ได้เหรอเนี่ย ก็จะเอาเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย หายเหรอหายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อเจอแล้วครับขึ้นน้องโอ้โหดึงไปทีนึง อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ๋อมีวาร์ปด้วยมันคนละตัวกับที่ผมทดสอบนี่หว่าตัวที่ทดสอบมันเป็นตัวโซ่ไงเฮ้ยมาอย่าหวังว่าจะรอดโอ้โหแทงไปหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้พี่น้องอีเลยครับอีเลยครับจังหวะนี้ โอ้โห มาเฮ้ยไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่เฮ้ยจะมาจุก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  ผมมาดิผมมาดิผมมาดิ เฮ้ยไปไหนแล้วจุกเหรอพี่น้อง พี่คิดว่าจุกแล้วจะรอดเหรอ มาดิครับมาดิครับ โอ้ยกินยาเพิ่มความเร็วเฮ้ยตัวนี้มันตัวจุกนี่หว่าใช่ปะ ใช่ไหมงเอามาจุกผมวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเพิ่งเริ่มตาแรก มา อยู่งงงแมปอยู่เลยเนี่ยเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ยนี่ไง อุ้ยจะโอ้โหโดนผีโอ้โหเหี้ยโคตรเสียชาติเกิดเลยผีโดนคนตบ เอ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 โอ้จะจุกจะจุกกับพี่เนาะอุ้ย โอเคเข้าใจแล้วมันจะดักตีหน้าประตูนั้นเดี๋ยวพอถึงหน้าประตูผมจะตบมันเลยนะ ตื่นเต้นป่ะโอ้จะเอาเชี่ยกดไม่โดน ตบตบเอ้ย โดนตบตบตบเอ้ยรู้ทันรู้ทัน เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอาลงไงอ่ะ เอา ลงไงอ่ะ เอาลงไม่เป็นเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรครับเนี่ย เออแทงแม่งเลย กูโดนไปดิ เฮ้ยชี้มีลงอย่างนี้ด้วยเหรอ กูลงไม่ได้อะทีเนี้ย คุณผมลงไม่เป็นนะดิมันลงยังไงอะ จะเอาเฮ้ยจะเอ๋มันไฟมันฟักเกอร์เอ้ยอีเลยอีเลยอีเลยกดอีเลย หุยโหรุนแรงมาก มา เฮ้ยว้าไป แทงไปทีนึง โอ้โหปาดไปทีครับพี่น้อง ล่วงไปดีล่วงไปดีเอาวิ่งไปไหนนะครับวิ่งโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าวิ่งเหมือนในนั้นเลยอะไฟเดย์เลยอ้าว ตลกแล้วมึง ตลกละตลกละมานี่เลยมานี่เลยไอตัวเนี้ยจูเก่งมา ตบไปทีนึงดิ เอาดิเสียบไปดิเสียบไปดิมาดิ หุย อยากได้นี้มากเลยอุ้ยโอ้โหมีย่อมันน่าจริงๆมันน่าจะจริงๆ โดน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 เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเลยเจ็บเจ็บเจ็บใจ เฮ้ยไม่ชอบอันนี้เลยอ่ะแม่งลงได้เลยเฮ้ยมันจุกอ่ะ เฮ้ยผมว่าต้องมีวิธีทำให้ปิดประตูนี้ได้ว่ะ มันต้องปิดดิ ถ้าอย่างงี้คนแม่งก็จูกันมันเลยดิ ใช่ไหมโอ้โห ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ เบลกูดูโง่มากเลยนะตอนนี้ อย่าให้เก่งก่อนเดี๋ยวเล่นไปสักพักพอเก่งนะมันจะ คืออะไรอ่ะแล้วอันนั้นคือประมาณว่าแบบเป็นเครื่องปั่นใช่ไหมแล้วก็แบบ ถ้าปั่นแล้วจะเป็นอย่างนี้ป่ะใช่ไหมเฮ้ยเจอผมเจอแล้ว ไม่เห็นอ่ะโอ้โหเสียบไปทีนึงเจ็บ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  เจ็บ กูแทงล้อไปเลย เฮ้ยเฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว มาดิมาดิ มาดิโดนดิโดนดิ โอ้โหโดนไป2ทีครับพี่น้อง อีกทีนึงมึงตายอีกทีนึงมึงตายกลัวแค่เนี้ยเฮ้ยจะวาบวาบวาบไปแล้ว เฮ้ยเอ้าเฮ้ยวาบมาตรงนี้วะเนี่ยพี่ เฮ้ยยามเหรอ โอ้โหโดนไปหลายทีเลยหลายคนเลยตอนนี้ เปลี่ยนใบคัตเตอร์ใหม่นะครับ เบลเบลเบล เฮ้ยเอ้าพี่อะไรครับเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า ไปไหนแล้ว อุ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้ว เฮ้ยเบลเบลเร็วๆหน่อยพี่ เฮ้ยเบลอ๋อหรือว่ามันให้เล่นดักหน้าวะ เออจริงด้วยจริงด้วยผมว่าให้มันเล่นให้เล่นดักหน้าแน่เลย เฮ้ยผมว่าไอ้นี่เล่นไม่เป็นมา มึงเล่นไม่เป็นเหมือนกูเลย เฮ้ยหรือมันเล่นเป็นวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งมาทาง นี่ผมต้องตีกี่ทีมันถึงจะร่วงวะเนี่ยตีไปหลายทีมากเลยนะ อ้าวทำไมห้องสีแดงอะโกรธเหรอเฮ้ย อีเบลโกรธแล้ว เฮ้ยไอ้เจ้าเอาเฮียลงไปอีกแล้ว โกรธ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 ตีตู้แล้วโกรธโกรธแล้วตอนนี้โกรธแล้วนะจ๊ะ อุ้ยเกมนี้เล่นยากอยู่นะเนี่ยเบล หมุนห้ามเยี่ยว KNY อะไรวะ KNY ไข่มุกเหรอไข่มุก K CNY นี่วะ เอ้ยไม่มีเอ้ยจะโอ้โหไม่มีดาบ จุกเอามามึงจะเล่นกับผีเหรอมึงเล่นกับผีเหรอคิดผิดแล้วน้อง เอ้าโหกูเกลียดวงนี้กูเกลียดวงนี้มากเลยอะตอนนี้คือแบบไอ้กูลงไปไม่ได้ โอ้โหเลยนี่คือยังไงคือโอ้โหลงไปขนาดนั้น บอกตรงนะหาทางลงยังไม่เจอเลยตอนนี้ โอ้โหทางลงเจอแล้วโอ้โหแม่ง เฮลเย่มากดูดิ เฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันวะเฮ้ยมาให้จุกหน่อย นี่เดี๋ยวเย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 ่ เอ้า มีปิดประตูผมด้วยเหรอ ตอนนี้กูโมโหพอๆกับมึงแหละอีเบล <laughs> กูโมโหพอๆกับมึงเลยตอนเนี้ย <laughs> กูรู้มึงโกรธ กูก็โกรธเหมือนกันเลยกูตบไม่ได้แล้วคน เฮ้ยมานี่มานี่มากูน่าจะโมลิแทงเดียวทีตาย โอ้โห อุ้ยขนาดเป็นร่างเทพเจ้าทำไมยังตีไม่ตายวะ ชี้ตัวอะไรวิ่งโคตรไวเลยเด็กแว้นอะ เฮ้ยหายอ้าวกูโดนโยกหลบ ผมโดนโยกหลบหายเลย เฮ้ยไปไหนกันหมดแล้วนะตอนนี้เฮ้ยจะเอาเสียงอะไรวะ อ๋อเสียงคัตเตอร์ <laughs> กี่คัตเตอร์เล่นนี่วะก็ตกใจนึกว่าเสียงแบบไฟฉายมันจึ๊ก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 อยู่เฮ้ยจะเอาจะเอา โอ้ยเฮ้ยตายตายตายสังหารเลยอุ้ยผมได้หนึ่งศพ ไอ้เหี้ยข้า ตาแทงแม่งโคตรตลกเลยอะแม่งแบบ <laughs> เหมือนเล่นกับเพื่อนเลยอะดูไม่มีความรุนแรงเลยว่ะ <laughs> เกมนี้มันเกม18บวกหรือเกม10ขวบเนี่ยเกม10ขวบบวก เห็นตอนมันแทงมาแบบ <laughs> แทงโคตรตลกเลยอะ ไอ้นั่นน่ะเล่นไม่เป็นคนหนึ่ง95โอ้มาพี่น้องอุ้ยเหี้ยผีโดนแทงเดี๋ยวนะ ไอ้ว้าวว้าวว้าว เอ้าตบไปทีนึงดิมาดิจุกดิเอาดิโอ้โหแม่งตบโคตรแรงเลยอะ เพื่อนเฮลไฮดราเฮลไฮดรามาเฮลเฮลเย่เฮลเย่เฮลเย่ วิ่งเหรอวิ่งเหรอมานาหมดมึงตายนะเฮ้ยมันมีมานาหมดปะวะ กูจะวิ่งโคตรไวเลยพี่น้อง อ้าวหมดหมดโอ้โหล่วงดิโอ้จะมานี้มานี่มานี่ เฮ้ยทำไมมันแทงไม่ได้พี่น้อง โอ้ยโอ้โหเหี้ยผีโดนเคี่ยนเหี้ยกูระเบิดอย่างงี้ อุ้ยโหแม่งจุกเหรอ อุ้ยโดนรัวรัวเลย โอ้โหมึง เอ้า <laughs> กูจะเอาอีนั่นน่ะไปไหนแล้ว เอ้าโดดโดดสังหารอีโมลิไปดิ <laughs> ตัดใจดีวะเดี๋ยวนะเอ้า เฮลเฮลเย่ไปเอาไปนู่นแล้วมาว้าไปเลยมา เสียไปสองศพ โอ้ยกูเกลียดอีนี่มากสุดเลย อ้าวติดคือ มาล่างโมลิล่างแดงแล้ว เฮ้ยมาพี่น้องครับ เฮ้ยผมว่าเกมมันแบบคล้ายๆ Friday นะ Friday อ่ะ Friday 13 น่ะกูจะเอาเฮ้ย เอาโดนอะไรยังไม่รู้เลย <laughs> เข้าใจแล้วครับว่าเล่นครั้งแรกมันอนาถอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวนะ เฮลเย่ ไอ้เจ้าหนู เฮ้ยเจ้าหนู จะพาไปดูของดีวับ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  เฮลเย่ไปดี อี <laughs> โดนกูไปดี <laughs> โดนไป3 คนแล้วเฮ้ยแต่ทำไมมันมีเกิดใหม่อย่างนี้ด้วยอ่ะเฮ้ยอันนี้คือตายยังอ่ะเพื่อน ที่ผมเล่นไม่เป็นนะคือยังไงคือเหมือนโดนแขวนอย่างนี้ป่ะ แล้วเพื่อนจะมาฮิวได้ป่ะเหมือนเดดบายใช่ไหม เนี่ยเพื่อนมันมารออะไรกันนะ รอฮิวเหรอโอ้โหมึงตบหน้า โอ้โห เฮ้ยเฮียนี่เกมผีตีคนหรือเกม PVP วะเนี่ยเอ้า โอ้โหผีอะไรวะโดนคนตบแบบเป็นไก่เลย อ้าวเบลร้องไห้ เบล เบล ผีถูกกำจัด ขอโทษเบลขอโทษกูทำได้แค่นี้กูเล่นครั้งแรกกูเล่นตาแรกกูต้องโชว์ไก่เป็นธรรมดา เอ้ย ได้คะแนน400ไม่เลว เพลงแม่งเป็นบีทเหมือนเพลงแรปเลยอะ เฮ้ยหนุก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 มันอยู่มันเลยอ่ะมันเลยอ่ะ139 บาทคุ้มมากๆผมเป็นแฟนอยู่แล้วแฟน Home Sweet Home อยู่แล้วไงเล่นทั้งภาค1ภาค2ก็เห็นที่ผมลงใน YouTube อยู่นั่นแหละ ก็วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับกับการเล่นเป็นผีครั้งแรกนะครับผม ก็หากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปหน้าผมจะลองมาเล่นเป็นคนดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมได้เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย